ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาครับมื้อนี้มาเอางัวครับ มาเอางัวขึ้นครับงัวโตกสางครับพี่น้อง ช่วงนี้ราคางัวราคาควายกับบ่ มีราคาหรอกครับบ่ค่อยเป็นราคา งัวกับมาตกสางครับ หญ้ากับบ่ค่อยมีครับงัวกับจ้อยนะครับ ตกสางขึ้นกับบ่ได้ครับนี่ครับ ความลึกประมาณ ประมาณสองเมตรครับพี่น้อง เมตรกว่าๆจะเข้าสองเมตรก็เลยได้เอาแมคโครนี่แหละครับ มาซอยครับมื้อนี้ครับ ฝากพี่น้องที่ รับชมนะครับเด้อ เนี่ยครับฝากพี่น้องเขากดติดตามกดไลค์กดแชร์น้ำเนี่ยนะครับทั้งช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาทั้งช่อง YouTube ครับ นี่ครับ เอาแมคโครมาซอย อ่าเพิ่นบ่ลุกครับลุกบ่ได้ กำลังเหมิดก่อน กำลังเหมิดครับ เอาเพิ่นขึ้นครับพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นจังไดนี่ครับ งัวตกสางขึ้นบ่ได้ครับ จอยครับพี่น้องช่วงนี้พี่น้องเฮาก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่เป็นราคาครับ หญ้าก็บ่ค่อยมีนะครับ จอยหลายครับ ตกสางนะครับประมาณความลึกประมาณ เกือบสองเมตรครับพี่น้อง ลุกบ่ขึ้นครับ ก็เลยต้องได้เอาแมคโครมาซอยเพิ่นครับนี่ครับ ฝากเป็นอุทาหรณ์ให้พี่น้องเฮานำครับผม สำหรับงัวตกสาง พี่น้องเฮาเลี้ยงกะระวังครับนี่ครับ มีสางอยู่กลางโคกกลางป่าครับบ่รู้จักครับงัวเพิ่นก็มาหากินนะครับ บ่มีหญ้าครับพี่น้องมีแต่ ต้นยมยอบ เพิ่นก็มาหาจกกินครับ นี่ครับเอาสิขึ้นได้ยังไงครับ มาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง มันเป็นหยังดอกกันทางนั้นมันหนุนหลังมันจักน้อยมันก็สิบ่ขึ้นได้อยู่บ่
ว่าเพราะมันอยู่เขาได้สอด
เออ เออ เออได้ได้ได้ ได้ได้ ถ้าแบบมันได้ โจกลงไปเลยโจกลงไปเลย โจกลงไปเลย นั่นนั่น
ลงไปอีกลงไปอีกลงไป
ลงเลิกๆเลย
ดึงสายตัวนั้นมันตกตรงนะหลวงพ่อสายเดียวน้องเจ้าน่ะ มันตกตรงท้องมันนะ
อ่าขึ้นเลยขึ้นเลย ได้ได้ได้ดันอีกดันอีก อ่าเยี่ยมเยี่ยม ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ขึ้นได้แล้ว เออ
พลิกขางปึ๊บไปรอดเลย
อืม เออ เออโอ้ยมันบ่อยากลุกเนาะ เออ อืมไปเลยบ้านี้ดันไปเลย
ดันเลยพลิก
เออ เอาขึ้นแล้วครับบ้านี้ ตกสร้างขึ้นกับบ่ได้ครับ หลุมบ่เลิกดอกแต่ว่า งัวบ่มีกำลังงัวจอย เออ อ๋อ มันเมื่อย เอาเอา ยายปล่อยมันปล่อยมันก่อนปล่อยมันยางก่อน
ไหลไปบางวันเนาะ
ปล่อยปล่อยปล่อยมันก่อนบ่ต้องไอ้กล้ามเนื้อมันสั่นดึดๆยื่น
เดี๋ยวให้มันนอน
อ่ามันนอนโดนไปละ
ว้าย
เออเอาเอาโยนเสียขึ้นมา
เดี๋ยวมันก็ย่างดอกเดี๋ยวมัน
เออมันให้มันพักจังหน่อยเนี่ยมัน เจ้าตักน้ำให้มันกินน้ำในเด้อ